โอเคสวัสดีครับผม วันนี้มาเคลียร์ เอ่อ โอ้ย น้ำผึ้งครับวันนี้จะมาเคลียร์น้ำผึ้งนะฮะ นี่ ยังไม่ได้เคลียร์เลยพี่น้อง เยอะมากเลย นี่ เคลียร์รังผึ้ง ตู้เย็นชาวบ้านเขามีแต่ของกินนะของผมนี่มีแต่รังผึ้ง โอ้โหดูครับ นี่ฮะ เอาออกมา เอามาเคลียร์ครับ รกเต็มตู้เย็นไปหมดโอ้โหดูครับ สุดยอด นี่ฮะ ถึงเวลาเคลียร์แล้วครับผมนี่ผึ้งหลวง ดูครับเยอะไปหมด เต็มไปหมดเลยครับยังไม่ได้เคลียร์ครับ นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะ อีกเยอะนี่ครับ โอ้ มีไหมนี่นี่มีอีก นี่อีก อื้อหือ เคลียร์ก่อนครับผมไปไปเจอข้างนอก กระปุกครับผมนี่อันเก่า นะครับนี่ เคลียร์ไว้อันนี้ปลูกใหม่ นะครับ โอเคครับผมสวัสดีอีกครั้งนะครับผม วันนี้จะมาเคลียร์ เคลียร์น้ำรังผึ้งนะครับเออโรงน้ำผึ้งนะฮะ เนี่ยทีนี้ เคลียร์ปลาใส่กระปุกครับนี่ เนี่ย เต็มตู้เย็นเลย เขาก็ด่าแล้วเขาจะ ซื้ออาหารมาตุนไว้ไม่ได้เลยครับเพราะว่า ตู้เย็นมีแต่ผึ้งครับ หาผึ้งไว้ก็ยังไม่ได้คั้นนะพี่น้อง ตอนนี้ยังมีน้ำผึ้งขายอยู่นะครับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวขอไปล้างขอไปเอาฝุ่นออกแป๊บนึงครับอ่ะโอเคมาแล้ว อันนี้อันเก่าเนาะอันนี้ใหม่ ปลูกใหม่ใหญ่กว่าอันเก่าครับ เรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มกันเลยครับ โอ้ดึงออกยากมากครับ โอ้โหดูน้ำหวานครับ ขายประกาศขายไปไม่มีใครเอาครับ ยอดพลาดแล้ว ตัวมิ้นครับ อ่าโอเค เฮ้ย นี่ ที่ปากครับ เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวขอนั่งให้ถนัดครับ ปากก็มีนะครับ โอ้โห เฉียนครับ วับ โอ้โหดูครับ น้ำผึ้งล้วนๆเลยฮะ โหเดียวเต็มมั้งนี่ โอ้โห โหเดียวเต็มครับพี่น้อง ให <laughs> ญ่มากครับ โอ้ ช้ำๆครับ โอ้ เหลือเยอะอยู่นะ เหลือนี่เยอะอยู่ โอ้โห สุดยอดครับ รังนี้ใหญ่มากนะตอนตีเนี่ยตอนได้ครับ เบลอเลยครับ อันนี้อยู่กอไผ่นะครับรังนี้ครับ ทำได้เลย ที่ทำตกแต่ไม่แตกครับ นี่เอาไว้กินเองนะครับ โอ้โหนี่ นี่ฉ่ำมาก วับโอ้โห อือหือ โอ้โห นี่หนักเมื่อยแขนครับ โอเคเรามาต่อนะครับ ปาดต่อ โอ้ย โอ้โห โอ้โหหลังนี้ครับ น้ำหวานเต็มๆเลยครับ อือ จะได้มีถ้ามีลูกค้าซื้อไปกัด กินเนี่ยฮะใจก็เอามันนี่เอาละไอตัวป่วนมาแล้วครับ ตะเอ ตัวป่วนมาแล้วตัวหัว ตะเอ ย้ายกล้องก่อน ย้ายกล้องก่อน ตัวป่วนมาแล้ว ใครนะลูก พ่อถ่ายคลิปอยู่ค่ะ จุงกะสวัสดีแล้ว สวัสดีค่ะจุงกะ จุงกะ <laughs> อุ้ยทำไมถอดเกงนี่ล่ะ ไปฉี่ที่ไหนอีก ฮะ ไปแทงนิ้วที่ไหนอีก โอ้โห เยอะแยะไปหมดครับอย่าเล่นนะลูกอย่าเล่นนะเอะเอะเอะ เอออย่าเล่นอย่าเล่น เออเล่นของหนูไป เรียบร้อยเลยครับมาแล้วตัวป่วน โอ้โห สวยสุดงามครับ ลิ้นสีทองครับ โอ้โห สุดจัดสุดจัด น้อง แทงให้มันยุบลง โอ้ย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 ไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาเพราะทำงานลำบาก ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้ามาก็จะมานั่งตัก เออเอะเอะ เขาทำอะไร ฮะจะกินน้ำผึ้งบ่ หืม หนูอยากกินน้ำผึ้งเหรอ กินไม่กินอืม กินเลยครับปังปัง
มีท้องเลย
ได้อันนี้เดี๋ยวปิงให้มันเอานี่ซี่โตหาหมดเลย เราอยู่มันดะจีบ เอาเอาเอา โอ้กระปัง
เจ็บเยอะอยู่โจรเลยน้องลื่น
อ้าย
เออเออ ลื่นแข็งเลยหาย
เร็วมากกระปังเร็วเร็ว หมดไหม อือหือ แซ่บบ่ ดูดูจะแทรกตัวมาเอาเอา เออเอาเอาเข้าไปเอา เอาแทรกตัวมาเอา เอาเอา เอาพ่อทำอะไรก็ทำด้วยเอา อร่อยไหมลูก โอ้พ่อปังพ่อไม่ถนัดพ่อไม่ถนัดเลยลูก ปึ๊บอื้อหือทุกคนมันมันไม่ถนัดติดลูกครับ โอ้ย ขออนุญาตยืนครับ จิ้มจิ้มกิน อ้าว วิ อ้ายมานี่มานี่ ไอ้ปังปังกินเล่นแล้ว ลูกสาวกินเล่นนะครับ อร่อยไหม อ่าโอเคเดี๋ยวผมขอไปได้ขออนุญาตไปล้างกระปุกแป๊บนึง อ่ะ ดูหัวนี้ครับ นี่ ใหญ่มากพี่น้อง หัวนี้ที่ผมทำตกนะครับ เดี๋ยวจะปาดใส่กระปุกนี้ โอ้ย ดูครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย โอ้ย ผมจะถ่ายรูปทำปก ติดไอ้ลูกหมาติดไอ้ปีปัง ติดลูกสาวครับ โอ้โห ดูครับ น้ำหวานล้วนๆครับปิดตาสวยมากยังก็ผึ้งหลวงเลย อืม ถึงข้างล่างเลยพี่น้องดูครับ ในเวลาผมพูดว่าน้ำผึ้ง เออใส่เต็มถึงข้างล่างนี่คืออย่างนี้เลยฮะนี่ ข้างล่างเลย
ปังมาปัง ปังเลย
ไปทวดเรียกใคร ไปทวดเรียกหลาน อืมเกสรครับ ล้นซะแล้วพี่น้อง หัวเดียวล้นเลย อืมอืมอืมอะไรอะไรอะไร อะไร เอาอะไร ฮะ ฮะ โอ้ย เต็มกระปุกครับ ทุกคน เอ่อวิวการถ่ายทำไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าผมนี่ ไอ้ตรงที่ดีๆผมก็หลีกเลี่ยงลูกสาวผมมาครับแต่ไม่คิดว่าจะโดน ลูกสาวซ้อนแผนกลับมาป่วนที่นี่นี่เดี๋ยวจะถ่าย ถ่ายตัวนี้เข้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันล้นแล้วนะฮะล้นแล้วโอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวมือผมล้างแล้วนะครับ ต้องย้ายพี่น้องมันล้นครับ หัวเดียวล้นเลย โอ้โห โอเค ยังเหลืออีก อีกหัวนึงนะพี่น้อง เฮ้ยอย่าปวน เดี๋ยวตุ๊กแกกัดเด้ นี่นี่ หัวใหญ่ครับ ได้เมื่อวาน นะฮะ เออ เดี๋ยวตุ๊กแกกัดนะ โอเคปิดครับ โอ้ย <laughs> มันมีวิวถ่ายทำที่ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าตรงนั้นร้านๆอยู่เยอะนะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับช่องผจญภัยที่บ้านนอกวันนี้ก็เป็นการวิธี เอ่อสาธิตวิธีรักษาน้ำผึ้งนะครับเก็บไว้นานๆนะครับก็เอามาใส่กระปุกไว้นะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดเจอมีอีกก็ต้องหาซื้อกระปุกเพิ่มอีกนี่ก็ได้มาสองกระปุกแล้ว กินกินแบบเนี้ยกระปุกเนี้ยกินเกือบทั้งปีครับผม เนี่ยอย่างกระปุกแค่นี้ครับกินทีละนิดทีละนิดทุกวันนะครับ มันจะดีต่อสุขภาพมากโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ